การประกาศผลเรื่องของขบวนรถบุปผชาติค่ะ โดยอำเภอเมืองเชียงใหม่ ชนะเลิศการประกวดขบวนแห่รถบุปผชาติยอดเยี่ยมในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบหก ไปดูภาพกันค่ะ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะไปร่วมมอบรางวัลให้แก่ทีมที่ชนะการประกวดขบวนรถบุปผชาติแต่ละประเภทในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบหก ท่ามกลางความสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติที่ต้องบอกเลยว่ามากันเป็นจำนวนมากจริงๆนะคะโดยผลการประกวดที่เป็นไฮไลท์ของงานเลยค่ะนั่นก็คือรางวัลขบวนรถบุปผชาติยอดเยี่ยมปรากฏผลนะคะว่าทีมที่ชนะการประกวดขบวนรถบุปผชาติยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ขบวนของอำเภอเมืองเชียงใหม่ร่วมกับอปท.ค่ะคว้าถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปครองค่ะส่วนอีกรางวัลนะคะก็คือรางวัลรองชนะเลิศได้แก่อำเภอฝางร่วมกับอปท.ค่ะรับถ้วยรางวัลรองชนะเลิศจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ไปครองเช่นกันค่ะ
สำหรับการประกวดรถบุพชาติประเภทสวยงามนะครับรางวัลชนะเลิศก็ได้แก่อำเภอฝางรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่อำเภอแม่ออน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองอำเภอแม่แตงส่วนอำเภอจอมทองและอำเภอสันทรายได้รับรางวัลชมเชยด้านผลการตัดสินประเภทอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์รางวัลชนะเลิศได้แก่อำเภอเมืองเชียงใหม่รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่อำเภอสันกำแพงรองชนะเลิศอันดับสองอำเภอแม่ริมส่วนอำเภอดอยสะเก็ดและอำเภอสารภีนั้นได้รับรางวัลชมเชยครับก็ยินดีกับทุกท่านทุกอำเภอทุก